สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับช่องยายมะนาวนะคะเพื่อนๆ ก่อนหน้านี้ อี พี ก่อนๆนี้ยายมะนาวได้ถ่าย ปลากระเจียวนะคะ ป่าหน่อกระเจียวที่ยายมะนาวซื้อหัวนะคะ หัวเขามาปลูกนะคะ คือกระเจียวหวานเราไม่สามารถที่จะไปเก็บในป่ามาได้นะคะ แต่ว่ายายมะนาวซื้อนะคะ ซื้อมาปลูกและทีนี้รู้สึกว่ากระเจียวของยายมะนาวถูกฝนแล้วก็แตกกอแตกหน่อแตกยอดออกมาเยอะ แล้วทีนี้ถึงขั้นตอนที่ว่าตอนนี้กระเจียวของยายมะนาว เริ่มติดดอกออกดอกแล้วมาจะเราจะมาเก็บกระเจียวหวานไปต้มจิ้มน้ำพริกกันค่ะ มาดูว่ากระเจียวหวานของยายมะนาวสิ ออกดอกหลายซ้ำใดนะคะเพื่อนๆ วิธีการปลูกกระเจียวกะง่ายๆยายมะนาวจะเว้าไปพร้อมแล้วก็ตัดกระเจียวหวานไปพร้อมค่ะมาเลยค่ะ กระเจียวหวานของยายมะนาวปลูกไว้ประมาณ กอกอที่ยายมะนาวปลูกไว้นี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะออกดอกนี่ค่ะ ออกดอกเต็มเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมกำลังเริ่มออกดอกยายมะนาวปลูกมาประมาณหนึ่งปีนะคะ เพื่อนๆหนึ่งปีที่ปลูกไว้มันจะเป็นกระเจียวหวานนะคะ เพื่อนๆนี่ยายมะนาวก็จะมาเก็บนะคะ การเก็บกระเจียวหวานยายมะนาวจะไม่ตัดต้นเขานะคะ จะเด็ดออกมาแบบนี้ค่ะ นี่คือนอกกระเจียวหวานดอกกระเจียวหวานนะคะ เขาจะ ทานได้ทั้งก้านนะคะ ก้านเขาจะอ่อนนะคะ ดอกเขาก็จะอ่อนจะไม่เหมือนกระเจียว กระเจียวป่าที่เราไปเก็บตามป่านะคะ ถ้าเราไปเก็บตามป่าตรงตรงอ่า ช่อดอกเนี่ยค่ะ ตรงกลีบดอกของเขาเนี่ยจะแข็งนะคะ จะเคี้ยวยากนะคะ จะแข็งถ้าบานขนาดนี้แล้วจะเคี้ยวยากถ้าเป็นกระเจียวป่านะคะ แต่เนี่ยเป็นกระเจียวหวานพันธุ์ของเขาเองค่ะ สายพันธุ์ของเขาเองนะคะยายมะนาวจะจะเก็บพวกนี้ไว้ทำเป็นสายพันธุ์ต่อไปค่ะ เอาไว้ขยายพันธุ์นะคะเพื่อนๆ เอาไว้ขยายพันธุ์ยายมะนาวซื้อมา ลองปลูกลองดูลองผิดลองถูกลองดูนะคะว่ากระเจียวปลูกแล้วต้องอ่าปลูกในพื้นดินแบบไหนนะคะ ทุกคนแล้วปลูกยังไงนะคะ นี่ยายมะนาวออกดอกแล้วค่ะ ปีเกือบเกือบปีนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะเขาจะแตกดอกออกดอกขึ้นมาเลยค่ะยายมะนาวจะไม่ใช้มีดนะคะ จะไม่ใช้มีดนะคะ จะไม่ใช้มีดนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ เราปลูกไว้กินไว้เป็นพืชเศรษฐกิจก็ได้นะคะ เป็นกระเจียวหวานนะคะ เราจะปลูกไว้กินในครัวเรือนหรือว่าไว้เป็นพืชเศรษฐกิจก็ได้นะคะ เขาจะออกมาอย่างนี้ค่ะ ถ้าเราตัดต้นของเขาแล้วอ่าอ่ากลัวว่าเขาจะจะตายนะคะยายมะนาวจะไม่ตัดนะคะ เราก็เด็ดค่อยๆคลี่ออกอย่างนี้แล้วก็เด็ดนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ การปลูกกระเจียว ง่ายๆค่ะ ด้วยวิธีง่ายๆ กระเจียวหวานเขาจะชอบ ดินทรายนะคะ ถ้าเป็นดินทรายเนี่ยก็คือกระเจียวจะงามอย่างนี้เลยค่ะยายมะนาวปลูกปลูกตอนแรกนะคะ ปลูกตอนแรกเป็นหัวค่ะ แค่หัวเล็กๆนะคะ เอามาปลูกฝังฝังฝังดินไว้นะคะ แล้วเขาก็จะ ถึงหน้าฝนเขาก็จะเกิดขึ้นมาเองนะคะ เราไม่ต้องไปรดน้ำไม่ต้องไปอะไรแล้วเราก็ใช้ฟางนะคะกบ อันนี้ก็คือตอนนี้ก็คือยายมะนาวไม่ได้ให้เพื่อนๆดูว่าอ่าขั้นตอนปลูกนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือกระเจียวของยายมะนาวก็คือ แทงดอกออกมาแล้วค่ะ ได้เก็บกินแล้วค่ะเพื่อนๆปลูกแค่แป๊บเดียวนะคะ อ่าใช้เก็บกินในครัวเรือนของเราได้ค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องได้ซื้อนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้หากินได้ง่ายๆ ปลูกได้ง่าย ๆนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ แค่ไม่กี่กอนะคะ แค่ไม่กี่กอเราก็สามารถที่จะมีกระเจียวไว้กินนะคะ เพื่อนๆนะคะ กอหนึ่งก็ประมาณ ถ้ากอใหญ่เขาก็จะออกดอกอย่างเยอะนะคะ แต่เนี่ยของยายมะนาวเพิ่งปลูกมาแค่ไม่ไม่กี่เดือนนะคะ ปีนะคะ ถ้าว่าอย่างนานก็ประมาณปีนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เป็นกระเจียวหวานนะคะเพื่อนๆ ปลูก ดินดินทรายก็ปลูกได้ แต่ถ้าดินเหนียวเหนียวเนี่ยยายมะนาวจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคะ ดินเหนียวเหนียวถ้าดินเหนียวเหนียวเนี่ยเป็นดินเหนียวเนี่ยต้องต้องใช้ใช้พวกเศษวัสดุใบไม้นะคะ เศษวัสดุใบไม้เนี่ยอ่าเศษวัสดุใบไม้เนี่ยกบให้ให้เยอะๆเพราะว่าดินจะได้โปร่งๆเนาะค่ะเนาะดินจะได้โปร่งๆเพราะว่าเขาจะชอบเป็นดินแบบที่ว่าดินทรายนะคะ ดินเย็นๆเนาะค่ะเนาะดินเย็นๆดินทรายแล้วเราก็ใช้ฟางเศษฟาง เศษใบไม้ต่างๆ มากบเขาได้นะคะ ถ้าเขาติดแล้ว ถ้าติดแล้วก็คือติดเลยนะคะ กระเจียวจะปลูกง่ายค่ะ เขาจะปลูกง่ายเขาคือถ้าเป็นกระเจียวป่าเขาจะออกเป็นช่วงฤดู แต่ถ้าเป็นกระเจียวหวานเนี่ยเขาจะออกทุกๆทุกๆทุกๆฤดูเลยค่ะเขาจะไม่เว้นนะคะเขาจะไม่เว้นนะคะเราก็ดูนะคะยายมะนาวจะปลูกไว้อ่าใต้ต้นไม้นะคะ ใต้ต้นไม้ก็ได้นะคะเพื่อนๆใต้ต้นไม้ ใต้ต้นกล้วย ใต้ต้นมะละกอยายมะนาวจะปลูกไว้ค่ะ จะออกออกแทบทุกกอเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมยายมะนาวก็จะเก็บนะคะ นะคะ เขาจะแตกแตกออกมาอย่างเยอะเลยค่ะ เราเอาไว้ขยายพันธุ์ได้นะคะ เราเก็บก้านยาวๆอย่างเงี้ยก้านตรงนี้ก็ ทานได้กินได้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยอร่อยนะคะ ต้มจิ้มน้ำพริก ป่นปลานะคะ ได้นะคะ ใส่ไปนึ่งนึ่งกับปลาก็ได้นะคะ เป็นกระเจียวหวานที่แสนอร่อยนะคะ เพื่อนๆลองหามาปลูกลองดูนะคะ เป็นหัวนะคะ เดี๋ยวถ้ายายมะนาวปลูกและขยายพันธุ์ได้ดีๆยายมะนาวอาจจะทำเป็น อ่าแจกนะคะ แจก แจกหัวนะคะ ของกระเจียวเห็นไหมเขาจะปลูกเขาจะขึ้นแตกขึ้นมานี่ค่ะเขาจะแตกและก็ขยายพันธุ์ได้ดีมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ คือกระเจียวหวานของยายมะนาวที่ปลูกนะคะ ที่ปลูกแล้วก็ได้ผลนะคะ ปลูกง่ายแล้วก็ได้ผลนะคะ ผลผลิตของเขาได้มาเราก็ได้เก็บกิน เก็บใช้ในครัวเรือน เก็บรับประทานในครัวเรือนนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงเดินตามรอยพ่อค่ะ สิ่งไหนที่เราทำได้เราก็ทำสิ่งไหนที่เราปลูกได้เราก็ปลูกนะคะ เพราะว่าถ้าเราปลูกกินเองจะไม่มี ถ้าเราปลูกกินเองจะไม่มีอ่าสารพิษหรือว่าพวกปุ๋ยพวกอะไรเนี่ยค่ะ เราจะสามารถกินได้แบบที่ว่าอ่าปลอดภัยสำหรับอ่าเรานะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะก็คือต้นกระเจียวหวานจะเป็นใบแหลมๆนะคะ จะเป็นใบแหลมๆจะเป็นใบแหลมๆแล้วก็อ่าทรงต้นของเขาก็คือเนี่ยค่ะกอจะใหญ่นะคะกอจะใหญ่ต้นจะลำต้นจะสูง ต้นไหนที่งามๆนะคะ ต้นไหนที่งามนี่ค่ะ อย่างเช่นเขาเขาอยู่แบบนี้นะคะ เขางามก็เขาก็จะสูงประมาณหนึ่งเมตรเลยนะคะ กระเจียวหวานเนี่ยจะสูงประมาณหนึ่งเมตรนะคะเพื่อนๆ เขาสามารถปลูกได้แซมกับต้นไม้ชนิดต่างๆนะคะ ทุกคนสามารถปลูกแซมกับต้นไม้ชนิดต่างๆได้นะคะ กระเจียวหวานปลูกไว้รับประทาน ปลูกง่ายๆ การปลูกกระเจียวหวานปลูกหัวก็ได้ แบ่งต้น แบ่งกอ สดๆอย่างนี้ ไปปลูกก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ลองหาปลูก ลองหาไปทำลองดูนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าจะได้เก็บกินในครัวเรือนของเราปลูกง่ายๆ คือกระเจียวหวานไว้รับประทานกับน้ำพริกกินได้ทั้งสด ทั้งสดและสุกค่ะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากเพื่อนๆกดแชร์ แล้วค่อยมาติดตาม